ได้ดี
ก็ไม่ทักกันเอง
แป๊บนึงนะ คนคนเราจะโยน โยนเสร็จแล้ว
เสียงเสียงแสบดากมากเลย
แค่อะไร
เสียงถุงก๊อบแก๊บเลยสักอย่าง
คือมึงได้ยินเสียงถูกแล้วมึงแสบดัก
ถุง กับ
กูแค่พูดไปงั้น
ตั้งแต่หมาป่านั้น
ชึบ ชึบ
ทำไมตัวมึงดำเหมือนเพชรกูเห็นคนอื่นตัวดำหมดเลย
ชึบ เอ่อมันมันเงามันเงามันเงา
อ๋อ
อ๋อเงา
มันเงา เอ้ยสี
ยา
เวลาไม่เห็นมันจะดับ
ทอง ใครโอเค
แดก
เฮ้ยปืนพกปืนพกของกู
<laughs> แล้วยังไงกูมีช็อตเกิน เข้าไม่ได้กูพยายามแล้ว เฮ้ยปืนพก เอ็มมีปืนยัง
มีแล้วมีแล้ว
นก นกขึ้นได้สองคนปะ
ใช่อีมูขึ้นได้สองคน อ้าวแล้วมึงก็ทิ้งกูเลย <laughs> เย้ยแม่งถามเสร็จแม่งขี่หนีกูเลย เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูไปเอาแฮม เฮ้ยเกาะสามเกาะสาม
ตะกัง
เอ้ยข้างล่างมีคนข้างล่างมีคน กำลังวิ่งเข้าตึกมา
ข้างล่างมีคน
แล้วเกาะเอาไงอ่ะหรือเพราะใส่อยู่แล้ว
เอ่อกด E
อ๋อ ไหนเกาะไม่เห็นมีเลย มึงเก็บไปแล้วด้วยซ้ำไป
เกาะอยู่นี่
วันนี้เกาะเวลหนึ่ง
เกาะสามเหรอเกาะสามอยู่นี่เอามันเก็บไปแล้ว อ่ะอันนี้ก็ได้เกาะสอง
แป๊บหนึ่งมันมีมันมีกล่องแดง
ไปไหนแล้ววะนั่น นั่นตัวเมื่อกี้ตายยัง
เอ่อยังยังมันจะกระโดดลงไปข้างล่างอ่ะ ก่อสามแตก เก็บก่อแตกแม่ง
ใช่มันเก็บไปเมื่อกี้
เฮ้ยก่อสองมาก่อนแล้วกัน
<laughs> คอสโบให้ตายสิ
<laughs> อันนั้นธนูธรรมดาไม่ใช่คอสโบ เฮ้ยมีคนอยู่ข้างล่าง
เย็ดมัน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 
<laughs> ในบ้านมีหนึ่งตัวป้าเห็นแวบ
มีมีมันมีมันมีเพื่อนมันอยู่
เฮ้ยปืนอะไรตรงสีอันนี้ใครจะเอาป่ะสีม่วงปืน
เฮ้ย ไม่เอา
ๆอะไรอ่ะ
ไม่เล่นไม่เล่นสไน
ด้านในมั้งเอ็มเอาป่ะ
สไนสไน
เอาก็เอา
เฮ้ย วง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  เดี๋ยวกู
เรื่องมันน้อยอยู่แล้วหรือเปล่า
เอ้ยคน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 
สไนหรือปืนยิงลูกนก
มาสิเหี้ย
กูมีสไนกูมีสไนนอนกูมีสไน
กด control เป็นการซูม ลมแล้ว
เฮ้ย ลูกซองกลขโมย
อุ้ยของทอง
เก็บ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 
เฮ้ยเพื่อนมาแล้ว
เฮ้ย
ระเบิดตดสุดมหัศจรรย์
โลโล มีตูน
โอ้
คิวก่อนนอน อยู่ตรงนี้ นอนมาช่วยมัน
เออ มันมันมามันตามกูมา
มันเห็นกูแล้วมันจะเอากูให้ตาย
ไม่นะเอาชิบหายอ่ะ
กล้วย
น้ำหน้ามีคนหลง
เกาะ
อ้
โอเค
กล้วย
า
<laughs>
<laughs> ช่วยด้วย
Come on come on come on
อยู่ไหนอะมาร์กหน่อย
มักไม่เป็น
กดแซกดแซก
กดแค่
นั่นทำไมไม่หลบหน่อยวะ <laughs>
<laughs>
แบบคานตรงเกินอ่ะ
มันเฮ้ยมันเอาอีมูมาจิกกูมันเอาอีมูมาจิกกูตาย
ไอ้นอนก็จะตายกระสุนกูก็ไม่มี
ลาก่อน
ช่วยไปนอนช่วยไปนอนก่อนช่วยไปช่วยนอนก่อนช่วยไปนอนก่อน
กูไม่มีอะไรเลยนะ
เดี๋ยวเก็บแบนเนอร์แล้วไปแล้วกัน
ตัวกู
เฮ้ย
<laughs>